สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Roblox Map Strong Simulator อันนี้ก็คือเพื่อนเราเองมาดูในเพื่อนเราแล้ว เอ้ย อะไรนะ พูดอะไร เพื่อนเรามาแล้ว ใช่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 เออ เพื่อนเรามาแล้ว ไม่ใช่อะ <laughs> เดี๋ยวก่อนที่กูไปไหนเนี่ย แล้วกูจะออกยังไง จริงเพื่อนเรามันพามาตรงนี้เองนะ แล้วเยี่ยม มันไปตรงเนี้ย เพื่อนแป๊บหนึ่งกูตายก่อน <laughs> เดี๋ยวเราจะข้ามไปตอนที่ ตอนนี้ก็จะถึงแล้วนะ ลองไปดูเพื่อนดิ นี่ไงเพื่อน มาแล้ว อะไรเนี่ย ช่วยฟาร์มหน่อยจีเราถ่ายคลิปอยู่นะ เราถ่ายคอลออีปอคลิป อยู่ โอเค เราถ่ายคลิปอยู่ <laughs> อ่ะเชียก็เราถ่ายคลิปอยู่ เพื่อนอะไรอ่ะ เครื่องอะไร เครื่องอะไรเพื่อน เราไม่รู้ แต่เดี๋ยวเราจะมาอธิบายเกมนี้กันก่อนก็คือ ถ้าเห็นไอ้ตรงสีเหลืองๆตรงนี้ไหมที่มันเป็นไฟเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนมันจะช่วยเราหรือมันจะทำอะไรเราไม่เกี่ยวเพื่อน ปล่อยเราเออนั่นไง เราว่าแล้ว มันเคยเป็นอย่างเงี้ยเราบ่อยมาก เราเคยช่วยมันแบบนั้นแหละ ตอนนี้เราก็ยังโอ้ยชิบหายแล้ว โอเค กลับมาแล้ว กลับมาเรื่องเดิม นี่ก็คือด่านที่ผ่านมาแล้ว มีวันหนึ่งเพื่อนน่ะ เอาไอ้รถเข็นมาให้เรานั่งแล้วเออเพื่อนมันก็ลากของให้เรา
ลาเลยค่ะ
ถือว่าช่วยได้ดีว่าเราแล้วพอเราไปถึงด่านนั้น เราก็ตอบแทนมันด้วย ตอบแทนคนอื่นนะไม่ใช่ตอบแทนมัน เพราะมันตัวใหญ่กว่าเรา ตอนนั้นคือก็นานแล้วแหละ คืออันนี้ด่านใหม่ที่เพิ่งเล่นไปเมื่อกี้ดูดิ ได้แค่นี้เองอะดูดิ ได้แค่นี้เองนะ ดูดูเพื่อน ดูเพื่อนตัวใหญ่กว่าเรา ตอนนี้มีสี่ล้านไอ้และเห็นไอ้พละกำลังตรงนี้ไหมคือมันเป็นพละกำลังของเรา เราจะได้พละกำลังยังไงกันล่ะ ก็คือ เนี่ย ยกน้ำหนักตรงนี้ แล้วเห็นตรงนี้ไหมถ้าเรายกไปทีหนึ่ง มันราคามันจะเพิ่มขึ้น เราก็เลยต้องแบบหาเวลาไป เออปั๊ม ปั๊มง่ายๆก็คือไปลากของอ่ะ แล้วมันจะได้ไอ้ไฟฟ้าที่มันเป็น energy อ่ะ เออ energy เขาเรียกว่า energy เดี๋ยวนะเพื่อนตอนนี้เราไปไหนเนี่ยนะ เช็คก่อนแป๊บ โอเค
พบกับการโชว์วันนี้ยืนยันได้เลยว่า
อ่าช่างมันแล้วกันนะ
ในแง่ของวิธีการออก
เพื่อนมันคงไปด่านดูแล้วมั้งเรายังไปด่านไม่ได้เพราะว่า
ใช่มากและเป็น ที่ต้นทุน ทั้งภาพและเสียง
ตอนแรกอะมันจะทะลุได้นะ
หาได้ยาก
เดี๋ยวทำให้ดู
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทเพลงที่งดงามและต้องจารึกไว้บนเวทีเพชรตัดเพชรกับผลงานเพลงข้าลูกทุ่งของเพชรคทาวุฒิที่ทำผลงานมาได้อย่างโดดเด่นจนกรรมการประทับใจ
วิธีทะลุอย่างนี้ ไม่ใช่จะทะลุเลยได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่ทะลุเอ้ยเดี๋ยว ทำไมเมื่อกี้ ทะลุได้อ้อนี่
และมาต่อกันด้วยศิลปินคนสุดท้ายจากเวทีไมค์ทองคำสามฤดูกาลกล้วยธนภัทรที่วันนี้เขาแปลงกายมาเป็นเงาะป่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ ทำไมทะลุไม่ได้ล่ะ เออช่างมันเลยแหละแต่เมื่อ
ในบทเพลงคิดดื้อหรือคิดขี้เหร่จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันครับ
เมื่อเมื่อกี้ตอนยังไม่ถ่ายคลิปอะ เราทะลุใช่ไหม แล้วคือ วิธีจะทะลุอะตอนแรกเราจะทะลุไม่ได้อยู่แล้ว แบบนี้เดี๋ยวทะลุให้ดู เราจะทะลุไม่ได้ นี่เพราะว่าเราต้องผ่านด่านแมปก่อน ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนลากเราไปผ่านด่านแมปเฉยๆ อันนั้นไม่ใช่ เราจะไม่สามารถทะลุได้ เราจะต้องลากของไอเนี่ยที่มันปิดประตูอยู่อ่ะ ให้มันล้มหรือ หรือมันล้มหรือมัน ออกมาไกลๆก่อนนั่นแหละ เราถึงจะทะลุได้นะ ตอนนี้เพื่อนเรา ไปไหนแล้ว เอา <laughs> โอ้โห จะเจอบทจะเจอง่ายๆก็ไม่เจอ What the fuck เอาเพื่อนทะลุไปเลยอ่ะ เดี๋ยวนึงแล้วเพื่อนเล่นอะไรเนี่ย วนๆไปวนๆมา นั้นเรามาลากของหนักอะไร อันนี้ก็น่าจะผ่านได้แล้ว กดคลิกนะ ถ้าเล่นในคอมก็ไม่รู้เพราะว่าเล่นในคอมไม่เป็น คนในคอมโหลดเกม Roblox ไม่ได้เพราะไม่มี Play Store นี่ลากเห็นไอ้ขาวดำนี่ไหมมันคือเส้นชัยนะ มันคือเส้นชัย เราเพื่อนเราทะลุได้ เพราะว่าเพื่อนเรามันตัวใหญ่กว่าเรา ก็ดูออกอยู่แล้วว่ามันต้องไปด่านนั้นได้ นี่ก็คือพวก Robux นะสามอันนี้จะเป็น Robux ซื้อตรงนี้ก็ได้นะ กดตรง shop ข้างๆขวาตรงกลาง อันนี้ก็จะเป็น พิส หรือเรียกง่ายๆคือสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงต้องใช้ energy ซื้อ หนึ่งล้าน เราซื้อไปแล้ว นี่สัตว์เลี้ยงเราสามารถใส่ได้สองตัว เราไปดูช่องจุดๆๆจะไม่บอกว่าช่องอะไร เขาบอกว่าถ้าเราผ่านด่านนี้แล้วเก็บพลัง เอ่อ ไม่ใช่ energy นะ ไอ้พละกำลังได้หนึ่ง หนึ่งหมื่นมันจะมีให้เรา rebirth กลับไปใหม่ แล้วจะมีอะไรเพิ่มมา energy เพิ่มมาสิบ พละกำลังเพิ่มมาสิบ จะได้ง่ายกว่าเดิม ถ้าจะ rebirth อีกทีก็น่าจะ หนึ่งหมื่นเหมือนเดิม หรือไม่รู้เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ rebirth เลย มันจะมี rebirth มาตรงมาแทนที่ตรงนี้นะ อันนี้ก็คืออะไรก็ไม่รู้ เพื่อนเราถ่ายคลิปอยู่นะ นายต้องสู้ดิวะ ใครพูดนี้ ทำไมพูดหยาบจัง นี่ไง พูดหยาบจัง เคยเคยพูดใส่คนอื่นแล้ววัดวัดเออมีคนนึงพูดว่า what the fuck แล้วเขาบอกว่า พูดหยาบจังใน map อื่นนะไม่บอกว่า map อะไรหรอก อะไรเพื่อนเพื่อนพูดอะไรเราไม่ได้ยินนั้นเปิดในนี้ก็ได้ ไม่มีอะไรทำก็ใช่อะก็ใช่ ก็ ชอช้างก็ใช่ เอ้ยเดี๋ยวจะกดจุด ก็ใช่ ก็ใช่นะ ตอนนี้ เดี๋ยวแป๊บนึง ตอน ตอนตอน นี้ เรา ขอ ขออะไรนะ ขออะไรนะ จบคลิปสิ เพราะว่าตอนนี้อาจจะนานเกินไปนะ ขอ จอ หนึ่งคือเป็นคนพิมพ์ช้าอยู่แล้ว จบ คลิป เอออ๋อโอ้นึกว่าเกมค้าง โอเคไม่เป็นไร จบ คอควาย รอเรือ คลิป นะ เราตอนนี้เราขอจบคลิปนะ โอเค ฮะ มันพูดว่าอะไรนะ เค เดี๋ยวถ้า Strongman Simulator ตรงนั้นน่ะ มันถึงเป็นสิ้นสุด เห็นรูตรงนั้นไหม เห็นนั่นน่ะ ตรงนั้นน่ะ นั่นแหละ คือมัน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 สิ้นสุดแล้วนะ เดี๋ยวเราต้องมารอดูว่าจะมีอะไรอัปเดต เพื่อนเรานี่ก็ฟาร์มง่ายเนาะ อาจจะแบบ เล่นมานานแล้วไงก็คือ ไปดูช่องจุดๆๆไม่บอกอีกแล้ว ไปดูช่อง E ช่องนั้น อี พี หนึ่งก็ นั่นแหละ นั่นแหละก็อยากเล่น ตอนนี้เราขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะ เจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี สองไปบ๊ายบาย
เสียงปรบมือด้วยครับ
ไหนเพื่อนบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย
ชอบมากไทย
นี่เราบอกว่าบ๊ายบายคนดูหน่อย
มันหายไม่ครบเลย สรุปแล้วมันจะเหลืออยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ
ไทเกอร์ศูนย์สองใช่ ไอ้ฮี ทำไมต้องบอกชื่อช่องเลยวะเนี่ย
ถือว่าเป็นการแสดงโชว์ที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากครับกับการนำเอาวรรณคดีมาผสมผสานได้อย่างลงตัวในบทเพลงเพชรหึงที่ขี้เหร่ของกล้วย
เออช่างมันแล้วกันนะ เออนั้น ฮะ เออขอคุยกันแป๊บนึง บายทุกคน เออ บ๊ายบาย
และปิดท้ายกันด้วยหญิงแกร่งเพียงหนึ่งเดียวจากเวที
เดี๋ยวอี พีต่อไปเลย